ก็ไม่เห็นว่ายังไงก็เจ้าก็ไปเลย
เขาไปแล้วแสดงว่าผลได้ผลแล้ว
เขาก็ได้ผลแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันยกไปได้เลยไหมอะนะ
อันนี้ของพวกหนูหรือเปล่าลูก
โอ้ไม่ค่ะของพวกหนูตรงนั้นค่ะ
สวยทุกโรงเลย กรรมการหนักใจด้วย
เวลา
นี่เหรอของพวกหนูนี่เหรอลูก